สวัสดีครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ขออนุญาตรายงาน จากทีมงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ วันนี้กับผม รอง ไพฑูรย์ครับ เอานกมาขึ้นไว้สวนเจ้าของครับผมมา สวน ตัวเองเลยครับเมื่อนี้มาเบิง ต้นกระท่อมที่ปลูกไว้นะครับก็เลยเอานกขึ้นมานำ จัดแล้วครับหอยตอกต้อนอยู่พุ่นละครับ เดี๋ยวจะเอาลงไม้เบิ้งครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงไม้เบิ้งแป๊บหนึ่งครับ ครับพี่น้องนี่แหละครับผม หลังจาก แดดร่มร่มตกแล้วครับผม เอาเจ้าเพชรดำครับ เจ้าเพชรดำจัดอีกแล้วครับ เจ้าเพชรดำมาสวนครับพี่น้องนี่ครับ สวนครับผม นี่ครับสวนครับผม พิกัดกะอยู่ ศาลปูเขียว โซน วังทองครับผม นี่ครับสวน ทั้งกล้วยทั้งกระท่อมพี่น้องก็เลยเอา นกมาขึ้นไว้น้ำครับ แล่นหน้าแล่นหลังพี่น้องยากกับบ่รู้ว่าเป็นเสียงใดซ้ำแม้กลับมาหอยตกตอนละ จัดแล้วครับพี่น้องรายงานครับผม ช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย นะครับ เจ้าเพชรดำจัดให้อีกแล้วครับ มาผู้เดียวครับเมื่อนี้ก็เลย มาผู้เดียวมาเบิ่งสวนเลยก็ เอานกมาขึ้นน้ำครับ สวนก็แห้งๆแล้วครับ พี่น้องใบเหี่ยวๆแล้วล่ะจะได้มาหดน้ำแล้วครับ นี่ครับ สวน ทั้งสวนยางทั้งสวนกระท่อมนะครับ พี่น้อง ทั้งไถผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะครับห้อยไถมาลืดมาลาด ใจก็มักนกข้าถ้าไปต่อนกอยู่ สวนก็เลยหกพี่น้องเอ้ย แต่ก็จัดให้แล้วครับบ่เมื่อยน้ำนก จัดให้นี่แหละครับ จัดใช้เลยตัวที่ สองแล้วครับจัง สามแล้วครับมาอยู่น้ำกับผมเจ้าเพชรดำนะครับ ของเซียนหลองเพิ่นนะครับ มาอยู่น้ำกับผมก็จัดสาม สามใช้เลยแหละครับ หมุนเวียนกันครับ เพราะว่ากับผมมีนกช่ำ อยู่ประมาณสิบโตวครับ เปลี่ยนกันออกพี่น้อง แต่ก็งามๆดอกพี่น้อง แต่ผมก็เบิ่งนกบ่เป็น เป็นหัวบักบักงามอยู่ครับพี่น้อง นะครับ มาผู้เดียว ก็สิขออนุญาตหยุดคลิป ใส่ถุงก่อนแหละครับ พี่น้องเพราะนกมันจะเมื่อยครับผม สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งครับ รายงานจากช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ พี่น้องสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงด้วยครับเด้อ ติดตาม คลิปต่อไปครับผม ด้วยความเคารพครับ สวัสดีครับ